แปลว่าการปลูกต้นไม้ในป่า
วิรูปัสสุ
One day I asked the Buddha, who will get punya merit always?
ก็มีผู้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าทำอย่างไรจึงจะได้บุญตลอดเวลาหรือได้บุญเป็นเวลานาน
ปลูกต้นไม้
Who will reborn in a Deva realm?
เพื่อที่จะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นต้น
Uh, by being endowed with the, with the conduct, sila.
ก็ขั้นแรกก็ควรจะมีเป็นผู้ที่มีจรณะด้วยความประพฤติดีคือเป็นผู้ที่มี
Planting uh, the compound. Some are Bopparama, flower, flower compound. Uh, some are Phalarama, fruit compound.
พระศาสนาก็ทรงแสดงว่าอยากจะได้บุญอย่างสม่ำเสมอแบบเป็นเวลานานเนี่ยก็ต้องปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกดอกไม้ทำเป็นสวนต่างๆเป็นต้น
It will, will last a long time.
เพราะนั้นในตราบใดที่ต้นไม้ยังมีชีวิตอยู่ก็จะยังได้บุญครับ
One year of uh, planting trees in the forest, especially for the shade.
วันในวันนะว่าต้นไม้นะแปลว่าปลูกต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของร่มร่มเงาก็คือเท่ากับให้เสนาสนะ
So you have done.
ท่านหมายความว่ากิ่งการได้ทำไว้แล้วดีแล้วสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
Yesterday, yesterday we went uh, vegetable plantation.
เออ
ท่านใช่ท่านดู
เออแล้วท่านเมื่อวานท่านก็ได้ไปดูสวนผักด้วยก็เป็นการปลูกอีกแบบหนึ่งซึ่งจะได้ บุญ
Uh, also many trees, flower trees
อืม
here.
แล้วก็มีการปลูกต้นไม้เออดอกไม้เพราะดอกไม้เนี่ยแค่ผู้อื่นเห็นก็ได้บุญแล้ว
So it is good for people, also good for birds, uh, animals.
ในการปลูกต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีประโยชน์ต่อมนุษย์มนุษย์และก็สัตว์ทั้งหลายด้วยเช่นเทวดาได้อาศัยสัตว์ทั้งหลายก็ได้อาศัย